สกรระดับอำเภอบ้านลาด องค์กรเชิดชูคุณธรรม ก้าวล้ำวิชาการ สรรสร้างบุคคลชุมชนต้นแบบ สืบสานศาสตร์พระราชา สู่นวัตวิถีพอเพียง สกรระดับอำเภอบ้านลาด เปิดบ้านหนังสือชุมชน ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสกรระดับอำเภอกุยบุรี และสกรระดับอำเภอสามร้อยยอด บุคลากรสกรระดับอำเภอบ้านลาด ถ่ายทอดประสบการณ์ การดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ที่ประสบผลสำเร็จอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นจัดส่งเสริมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถห้องสมุดเคลื่อนที่ ในพื้นที่ตำบลท่าช้าง และตำบลสะพานไกล สกรระดับอำเภอบ้านลาด จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม สืบสานวัฒนธรรมทางศาสนา ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งประกวดองค์กรคุณธรรมต้นแบบ กระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี บุคลากรสกรมีส่วนร่วม เน้นการลงมือปฏิบัติจริง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร วิชาช่างตัดผมชาย หลักสูตรช่างเสริมสวยเบื้องต้น หลักสูตรการสานตะกร้าจากหวายเทียม หลักสูตรการทอผ้านุ่งสตรีไทยทรงดำ หลักสูตรการทำเสื้อก้อมใช้ในงานพิธี หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์อุปกรณ์วัวเทียมไถสวยงาม หลักสูตรการทำดินปลูกต้นไม้สูตรอินทรีย์ หลักสูตรการเลี้ยงปลาช่อนวัยอ่อน หลักสูตรการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ หลักสูตรการทำพวงมาลัยกรจากผ้าขนหนูนาโน หลักสูตรการทำน้ำหมักมูลไส้เดือน หลักสูตรการปลูกผักสวนครัวในตะกร้า และหลักสูตรการทำโลชั่นตะไคร้หอมไล่ยุง